สงสัยจะมีฝนอีกแล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้ สองมื้อผ่านไปถือว่ามีทั้งลมพายุเนาะ มีทั้งลมพายุแฮงแล้วก็มีทั้งฝนเนาะ เฮ็ดให้ต้นลำไยมันหักแล้วก็จีกลงเนาะ ทับใส่คานหมากถั่วของบ่าวสองเนาะ ก็เลยล้มหักลง หักลงยุบลง สบายดีเด้อทุกคน มาพบกับช่องบ่าวสอง Channel เนาะ ตอนเช้ามื้อนี้บ่าวสองสิมาเบิ่งหมากถั่วเนาะ หมากถั่วที่มันเครือแก่ตัวเนาะ เครือแก่ตัวลงแล้วก็มีฝักหมากถั่วแก่แล้วก็มีฝักอ่อนก็มีเนาะ ฝักหมากถั่วฟักยาวเนาะ แล้วก็พามาเบิ่งก่อนที่ฝนตกแล้วก็ฟ้าลมแฮงเนาะ ฟ้าลมแฮงมื้อสองสามมื้อแล้วเนาะ ก็เฮ็ดให้ต้นต้นหมากลำไยเนาะหักแล้วก็ล้มทับมาใส่คานหมากถั่วหรือว่าหมากถั่วจนล้มเละลงเนาะ เอาเป็นจั่งใดก็ไปชมนำกันเลยทุกคน บรรยากาศมื้อนี้ก็ฟ้าอัดครึ้มๆหน่อยหนึ่งเนาะ สงสัยฝนสิตกอีกแล้ว สงสัยจะมีฝนอีกแล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้ มื้อวานก็ตกหมดคืนเนาะ สองสามมื้อ เอ่อ สองมื้อผ่านไปถือว่ามีทั้งลมพายุเนาะ มีทั้งลมพายุแฮงแล้วก็มีทั้งฝนเนาะ เฮ็ดให้นี่เนาะ เฮ็ดให้ต้นลำไยมันหักแล้วก็จีกลงเนาะ จีกลงมาแล้วก็มาทับใส่นี่ ทับใส่คานหมากถั่วของบ่าวสองเนาะ ก็เลยล้มหักลง หักลงยุบลง กองอยู่ตามพื้นดินเนาะ ถือว่ากองอยู่ตามพื้นราบดินเนาะ นี่หมากถั่วก็เละลงดินเนาะ ดีแต่กกมันบ่บ่หัก บ่หลุดออกจากจากเบ้าดินเนาะนี่เนาะ บ่หลุดออก ก็ยังเป็นเครือดีดีปกติอยู่เนาะ แต่ว่ามันบ่ได้อยู่ตามเชือกเนาะ แต่ว่ามันได้ล้มทับลงแล้วเนาะ ก็ยังดีๆอยู่นี่หมากถั่วก็ยังกรอบๆแข็งๆอยู่เนาะนี่เนาะ ดีๆอยู่ แถวนี้จะเป็นแถวหนึ่งเนาะ พอดีต้นลำไยหักล้มทับลงมาแล้วก็เฮ็ดให้คานหักเนาะ ยุบลงเลยเนาะนี่เนาะ แต่ก็ต้นถั่วก็บ่เสียหายปานใดเนาะ เพราะว่ามันยังเป็นต้นดีปกติ แต่ว่ามันล้มงอยลงลงพื้นดินซื่อๆเนาะ นี่บ่าวสองได้ได้ตัดหรือว่าได้เก็บเมี้ยนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ กกลำไยเนาะ อาจจะลงมาประมาณงิ่งงาหนึ่งเนาะ งิ่งใหญ่เนาะ ເອົາເປັນຈັ່ງໃດກໍໄປຊົມທາງຝັ່ງທາງໜ້ານີ້ ອາດຈະເປັນໝາກຖົ່ວ ໝາກຖົ່ວທີ່ສາມແຖວສາມແປງເນາະ ວ່າໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະວ່າ ມັນຕົ້ນແກ່ລົງແລ້ວມັນມີຝັກແກ່ ແລ້ວກໍມີທັງຝັກ ຝັກອ່ອນເນາະ ໄປຊົມນຳກັນເລີຍ ກໍມີแดดมีฝนเนาะ ตอนเช้านี้ก็ถือว่าบดครึ้มมา ตอนนี้ก็คือมีแดดออกมาเนาะ ก็บ่ บ่แน่บ่นอนเนาะท่านผู้ชม นี่หมากถั่ว โอ้ย หญ้าก็ตึบเนาะ รกเรื้อเต็มสวนเลย แต่ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าต้นถั่วของ ต้นถั่วของเราก็ได้มัดคานขึ้นแล้วมันก็จะเป็นการปลอดภัยเนาะ <coughs> นี่หมากถั่ว <coughs> งามๆอยู่เนาะ ตัวนี้กำลัง ถือว่าหมากถั่วชุดนี้นี่บ่าวสองได้เก็บประมาณ สี่ห้าชุดเนาะ แสดงว่าตัวนี้อาจจะเป็นชุดสุดท้ายก็เป็นได้เนาะ ก็ชุดสุดท้ายก็ยังคงงามอยู่เหมือนเดิมเนาะ หลังจากเนื่องจากที่ฝนตกมามันก็แตกออกดอกหรือว่าออกผลเนาะ ก็ยังงาม งามอยู่ แล้วก็ฝัก ฝักก็อุดมสมบูรณ์ดีเนาะนี่เนาะ ฝักอุดมสมบูรณ์ดี นี่ ตัวนี้ก็ยาวงามหมากถั่ว หมากถั่วก็งามงาม <coughs> ฝักยาวๆงามๆนี่เนาะ ขนาดสุดเกือบเป็นครั้งสุดสุดท้ายเนาะก็ยังงามปานนี้เนาะ นี่ โอ้ย มีมดส้มมาตอมไตแล้วก็พาเฮ็ดให้มีเพลี้ยหรือว่ามีแมมีแมลงเนาะนี่เนาะ เต็มนี่เนาะ เฮ็ดให้มีเพลี้ยแล้วก็มีแมลงเนาะนี่เนาะ ขนาดฝนตกเนาะ ได้เก็บฝักใหญ่ฝักแม่มันออกไปแล้วก็ยังมีแตกดอกออกผลเนาะ แตกดอกออกยอดออกผลเนาะนี่เนาะ แตกดอกออกผล เนื่องจากฝนตกมาเนาะนี่เนาะ มันก็เลยแตกออกมา นี่ได้ออกฝักแล้วนี่ ฝักน้อยๆนี่ ฝักน้อยๆกำลังพวมมีดอกมีฝักเนาะ นี่ ก็มีดอกหลายเนาะนี่เนาะ มีดอกหลายอยู่ ໝາກຖົ່ວກໍຍັງງາມຢູ່ເນາະນີ້ທຸกคน ນີ້ໝາກຖົ່ວ ໂອ້ຍ ເຫັນໝາກຖົ່ວແລ້ວເສຍດາຍ ກັບຕຳສົ້ມບັກຫຸ່ງ ຫຼືວ່າກັບ ອ່າ ກັບເຝີ ຫຼືວ່າກັບເຂົ້າຊອຍ ເຂົ້າປຸ້ນ ເຂົ້າໜົມຫຍັງເນາະ ນີ້ ຖ້າເປັນຝັກແບບນີ້ ຖືວ່າຝັກທີ່ອຸດົມສົມບູນດີເນາະ ຖ້າມັນໃຫຍ່ໆເຕີບ ຈະເລີນເຕີບໂຕກໍຈະໃຫຍ່ຍາວເນາະ ຝັກນີ້ຖືວ່າສົມບູນດີ ດຽວ <coughs> ເລາະໄປເບິ່ງເນາະ ນີ້ ໂອ້ຍ ທຸกคน ມົດສົ້ມກໍມົດສົ້ມກັດເນາະ ມົດແດງກັດ ເພາະວ່າຕົ້ນລຳໄຍລົ້ມທັບມາເຕັມໄປດ້ວຍມີແຕ່ມົດສົ້ມ ມົດແດງ ເມື່ອຄືນສອງວັນຜ່ານໄປເນາະ ຕອນກາງຄືນນີ້ພາຍຸມາ บ่าวสองก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนเลยเนาะ บ้านเฮือนช่องก็กลาย มันขยับเขยื้อนเนาะ กอยไปกอยมาคือแต่ปานอู คือแต่ปานเป้เนาะ นอนบ่หลับเลย ตื่นเช้ามาออกอาการ ต้นต้นไม้ทับใส่หมากถั่ว ปาโธ่ นี่เนาะ ต้นที่มัน ที่มันได้แก่ลงโตเนาะ ที่ว่ามันได้ยุบตัวลงไปเนาะ ก็สงสัยຝົນຕົກມາກໍອາດຈະບໍ່ຈັກ ມັນสิมีดอกมีฝักอีกตื่มหรือบ่เนาะ นี่ก็ยังมีเนาะนี่เนาะ <coughs> ໝາກຖົ່ວ นี่ฝักเก่าๆแก่ๆ ฝัก ฝักที่มันแก่เนาะ ເພາະວ່າບໍ່ທັນໄດ້ປິດກິນເນາະ บ่ บ่ได้ บ่ทันได้เด็ดเอามากินก็เลยมันแก่ ก็ปะ ปะให้มันแก่เนาะ เพื่อเอาเชื้อหรือว่าเอาแนวพันธุ์มันต่อไปเนาะ ปะให้มันแก่ แก่ตัวอยู่ตามคาลำต้นของมันก่อนเนาะ นี่บ่าวสองได้เอาหมากถั่วมัดอยู่เทิงคานเนาะ คือแบบ คือแบบลักษณะแบบนี้เนาะ คือแบบลักษณะแบบนี้ แต่กลับกลายอันเป็นว่าลมพายุมามันก็เลยเชือกขาดเนาะ ล้มทับลงกอง กองลงตามหน้าดินพื้นดินนี่เนาะ นี่ โอ้ เสียดายหมากถั่วเนาะ แต่หมากถั่วก็แก่โตแล้วเนาะ เพราะว่าต้นมันบ่ขาดก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วเนาะ โชคดีแล้วเป็นบุญแล้วถือว่าต้นมันบ่ขาด แต่ว่าปะให้มันแห้งหรือว่าแก่แล้วค่อยมาเก็บเอาทีหลังเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บมาทีหลังแล้วก็ค่อยมาอัปเดตทีหลังเนาะ เอาเบิ่งไปรอบๆ ต้นหมากถั่วแก่ได้ยุบตัวลงเด้อแต่ว่ายังมีฝัก นี่ นี่ฝักแก่ๆฝักแก่ๆเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวปะให้มันแก่คาต้นคากกมันก่อนแล้วก็ค่อยมาเก็บทีหลังเนาะ นี่เนาะ โอ้ท่านผู้ชม มีไข่เอ่อมีมดแดงเนาะ มีมดแดงมาแปลงรังอยู่นี่ประมาณสอง สองใบเนาะอยู่กกหมากถั่วเนาะ สงสัยอาจจะนอนนี่กินนี่กินอยู่บ่อนนี้เนาะนอนเฝ้าหมากถั่วเออ สงสัยมันเลี้ยงเพลี้ยเลี้ยงแมลงเต็มต้นหมากถั่วเลย ต้นที่มีมดส้มอยู่เนี่ยอาจจะบ่ได้ฟักเนาะ อาจจะเสียฟักหมากถั่วไปมันแบบคือเพลี้ยเกิดขึ้นมาหลาย มดแดงอาจจะสร้างสร้างลูกอ่อนหรือว่าสร้างเพลี้ยเต็มไปนี่เนาะ ก็จะประมาณนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็บ่าวสองก็บ่มีหยังให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมเนาะ ก็เลยมาแวะมาเยี่ยมหมากถั่วเบิ่งหมากถั่วที่มันแก่โตยุบไปเนาะแล้วก็มีฝักหมากถั่วแด่นะถือว่าจะประมาณนี้ก่อนเนาะ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวสองเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องบ่าวสอง Channel เนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวสองลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อสบายดี บ๊ายบาย.